สวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้เราพบกับเพื่อนของรถไฟโทมัสอีกท่านหนึ่งนะฮะ ซึ่งเลขก็ไม่ระบุจำเลขไม่ได้เหมือนกันว่าชื่ออะไรเนาะโอเค พบกันเลยครับเรียนเชิญพบกับสิ่งที่น่าสนใจนะครับผม อันนี้อย่าลืมทำบุญกับยูนิเซฟกันนะครับ ช่วยเด็กอดอยาก ขาดแคลนอยู่ในภาวะสงคราม แล้วก็ป่วยไข้ด้วยนะครับ ก็มีของธนาคารกรุงเทพกรุงไทยกรุงศรีกสิกรไทยและไทยพาณิชย์นะครับ แล้วก็จะมีสแกน mobile banking นะครับ แล้วก็จ่ายบริจาคนะครับ หรือว่าจะเป็นติดต่อที่ ไลน์ at UNICEF Donation นะครับ ไลน์ Official UNICEF Donation นะครับ หรือสแกน คิว อาร์ Code ขวามือนี้ครับ เพื่อร่วมบริจาคก็ได้นะครับ เพื่อช่วยเหลือชีวิตเด็กๆทั่วทั้งโลกนะครับ ที่ตอนนี้กำลังเจอภาวะสงครามขาดแคลน แล้วก็ป่วยไข้นะครับโรคภัยไข้เจ็บนะ อย่าลืมนะครับ ช่วยๆกันนะครับคนละบาทสองบาท เชิญพบกับเพื่อนรถไฟโทมัสได้เลยนะครับขออนุญาตนะฮะของเล่นญี่ปุ่นมีข้อดีข้อหนึ่งนะ ถ้าเราเปิด on คือเกียร์วิ่งเขาจะล็อกล้อวิ่ง แต่ถ้าเกิดเปิด off ไว้คือเด็กสามารถจะหยิบมาไถได้ได้ เด็กๆสามารถหยิบมาไถได้นะไถไปไถมาได้เป็นรถเด็กเล่นธรรมดาทั่วไป แต่ไม่ต้องใส่ถ่านนะฮะโอเค มาคุยกัน นี่คือเพื่อนของรถไฟโทมัสนะฮะจำชื่อไม่ได้เหมือนกันชื่อเลยเนาะเพื่อนของรถไฟโทมัสนะฮะใส่ถ่านแล้วก็วิ่งกระจายเหมือนกัน ใช้ได้เลยไอ้คันชักหรือว่าลูกสูบของรถจักรไอ้น้ำหายไปไหนก็ไม่รู้นะเห็นว่าจริงๆแล้วเนี่ยตรงเนี้ยมันจะเป็นสายไฟ แล้วก็ลากต่อไปที่พ่วง แต่ทีเนี้ยผมไปเจาะรูเพิ่มจะเอาสายนี้ลอดปรากฏลอดไม่ได้ก็เลยสายนี้ก็เลยต้องโผล่ทางนี้แทน เพื่อที่จะวิ่งได้นะฮะเพราะว่าตอนแรกรางถ่านเราพังนะฮะไม่สามารถหาสภาพมาใส่ได้พังไปเลยเสียดายมาก ก็โอเค ก็เอาตรงนี้แทนนะครับพ่วงเอาเนาะแล้วก็ลากสายไปแล้วก็ใส่ถ่านเอานะครับ เพื่อนของรถไฟโทมัสนะครับขออนุญาตนี่ไง ถ้าเราใส่ off เนี่ยใส่เกียร์ที่ off ไว้ ใส่ที่ on ดูสิ ใส่ที่ on ปุ๊บเฟิร์มฝืดละไม่วิ่งละล้อตายเห็นไหมล้อตายล้อหน้าเป็นอิสระแต่ล้อหลังคือจะไม่ส่งกำลังล้อส่งกำลังจะไม่ส่งกำลัง แต่ถ้าเกิดว่าเราไปที่ off ปุ๊บเกียร์จะเป็นเกียร์เกียร์ low เกียร์เกียร์ว่างนะฮะ N ไม่แน่ใจ N มั้งเป็นเกียร์ว่างนะเป็นเกียร์ว่างรถก็จะวิ่งได้เดินหน้าถอยหลังเดินหน้าถอยหลังได้ ก็คือต่อให้เราไม่ใส่ถ่านใช่ไหมรถก็ยังวิ่งได้อยู่เด็กก็สามารถจับเข็นไปเข็นมาเข็นมาเข็นไปอย่างนี้ได้นะสบายๆดูจากภาพนะฮะสมบูรณ์อยู่ในระดับหนึ่งด้านนี้ แต่ด้านนี้ต้องทำใจ อืมนะฮะทุกท่าน ก็ถ้าเราจะเล่นใช่ไหม เราก็ใส่ที่ off รถก็วิ่งได้ ถ้าเราใส่ที่ on ล้อก็นิ่ง <coughs> ฝากด้วยนะครับทุกท่าน สวัสดีครับ <coughs> อันนี้เราใช้ต่อหลังฐานเพิ่ม อันนี้ก็ไปต่อกระถานบวกกับลบ รถก็วิ่งได้แล้วฮะ โอเคนะครับ ขอบคุณครับ